ยินดีต้อนรับสู่สายการบินนกแต๊แต๊แอร์ไลน์ ถึงเครื่องจะส่าย แต่เราก็จะตุยไปพร้อมกัน ขอแนะนำพนักงานประจำเครื่องก่อนนะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคือสาวบึงสีนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ ส่วนพ่อเยลีก็จะเป็นกัปตันที่มาขับเครื่องบินพาผู้โดยสารสู่ภูมิลำเนา และก็จะมีทิดมาร์กนะครับ ทิดมาร์กนี่ก็จะเป็นพนักงานภาคพื้นดินที่จะคอยอำนวยความสะดวกอยู่ภาคพื้นล่างนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารก็ได้ขึ้นเครื่องกันหมดแล้วนะครับ อะ หยัง เป็นหยัง เป็นหยังก็ เอา ว่าไปบัดนี้ เอาแล้ว จังได๋เนาะบัดนี้สิโทรหาไผแล้วบัดนี้ เป็นไปได้ล่ะพี่น้อง กัปตันลืมขึ้นเครื่อง ต้อนรับก็ลืมขึ้นคือกันบัดนี้มีแต่ผู้โดยสารทั้งเครื่องบัดนี้เฮ็ดหยังเป็นบ่เนาะบัดนี้ อันเปิดประตูหน่อยครับ เปิด ได้ยินบ่ทางในเปิดประตูให้แน่ ฮัลโหล ฮัลโหล เออ เปิดประตูให้แน่ ตายแล้วบ่บัดนี้สิไปได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ กัปตันก็บ่ทันขึ้นเครื่อง พนักงานต้อนรับก็บ่ทันขึ้นเครื่อง มีแต่ผู้โดยสารปิดประตูเครื่องบินแล้วบัดนี้ขึ้นทางใดบัดนี้ ทางขึ้นมีทางเดียว เอาแล้วพี่น้อง นกแต๊แต๊แอร์ไลน์เฮา สิได้ยินบ่ล่ะผู้โดยสารบัดนี้